ใช่ มาเด้อ ผู้ใดอยาก บรรยากาศ อันบ่ได้พี่น้อง หายกว่าเชือกฟางอีก <laughs> เชือกฟางได้ดิ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มากินตำซั่วขนมจีนใส่หอยแมลงภู่นี่ หอยแมลงภู่ อุตุอาตะอย่างนั้น มันยังละ โอ้ย ผักเฮาก็มีผักบุ้งแก้วพี่น้อง โอ้ย โธ่ มากินนำกัน บ่เว้าหลาย กินแบบไม่ต้องใช้ ผัด มาเด้อ ผู้ใดอยาก บรรยากาศก็หนาวหนาว โอ้ย พันบ่ได้พี่น้อง มักกินผักบุ้ง เอากินด้วยไหมปะ ตำใส่มะกอกพร้อมเนาะ แซ่บ ได้อยากกัน มากินนำกัน เลิกงานพอดีพี่น้อง โอ้โห ปาโต หายกว่าเชือกฟางอีก <laughs> เชือกฟางได้ดิ ยอดมันอะ ยอดผักบุ้งแก้วเนี่ย ฝาดเด้อพี่น้อง คือกันกับผักบุ้งนา บ่แม่นหยังดอก บ่แม่น เสียดาย กินผู้เดียวก็แซ่บเฉย ค่ะละ เอาละ หอย ตอนใหญ่ๆ อวบๆ เนี่ย ใบมะม่วง อันนี้เอาไปลวกก้อยใส่หอยก็แซ่บพี่น้อง ใบมะม่วง มื้อนี้ข้อยสิกินกับข้าวปุ้นซะ เอ้ย ตำซั่วขนมจีน พัน พันกัน มา ค่ะ เป็นยัง มาพี่น้อง <laughs> เบิ่ง อย่าจื้อบัดเนี่ย ว่าแล้วก็กิน หมากกล้วย กล้วยชุก ไป แก้เผ็ด เดี๋ยวมา เพราะ พี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง กราบคำว่าสวัสดีจ้า